โตโน่ ภาคิณ อดีตลูกเขยค่ะ แตงโมอาลัยบิดาสุดซึ้ง ยกให้เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวสมบูรณ์ ชมพู่แตงร่วมให้กำลังใจแตงโม อาลัยบิดาสุดซึ้ง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาตรงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา ฌาปนกิจสถานคริสเตียนคริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลองสี่สถานที่ทำพิธีไว้อาลัย และฌาปนกิจนายโสพล พัชรวีรพงศ์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี คุณพ่อของนักแสดงสาวแตงโมนิดาค่ะ ซึ่งเสียชีวิตลงอย่างอาการสงบด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา หลังป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากและมีอาการปอดรั่วตามมาค่ะ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาพิธีไว้อาลัยได้เริ่มขึ้นด้วยการบรรเลงเปียโนกล่าวคำอธิษฐาน อ่านพระวจนะนมัสการด้วยบทเพลง จากนั้นแตงโมนิดากล่าวชีวประวัติและกล่าวไว้อาลัยถึงคุณพ่อ ใจความว่าคุณพ่อเป็นคนรักความยุติธรรมเป็นนักสู้ รวมถึงเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง คุณพ่อเรียนเก่งและให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมาก อีกทั้งคุณพ่อยังเป็นคนอารมณ์ดี รักเด็ก รักสัตว์ และเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่สมบูรณ์มากๆ สิ่งเหล่านี้ล้อมรวมเป็นคำสอนที่ดีเกี่ยวกับคุณพ่อ การเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่คุณพ่อก็ไม่เคยทำให้ลูกคนนี้ต้องรู้สึกขาด คุณพ่อทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ได้อย่างดีที่สุดในเวลาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการรีดผ้าให้ลูก ซักผ้าให้ลูก ทำกับข้าวให้ลูก ถักเปียไปโรงเรียนให้กับลูก ทั้งๆที่ทำไม่เป็น และเมื่อลูกโตขึ้น พ่อก็ยังสนับสนุนลูกในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ ในสาขาอาชีพ โมรักพ่อ พ่อเป็นที่ปรึกษาให้ลูกคนนี้ในยามลำบาก เราเป็นลมหายใจของกันและกัน เราเหมือนเป็นคนคนเดียวกัน มีอะไรคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำการปรึกษาใดๆ หรือพรใดๆ ที่พ่อเคยให้ไว้ก็ไม่สำคัญเท่ากับการที่วันนี้เราได้เกิดมาในครอบครัวของพระเจ้า เราสองคนพ่อลูกมีพระเจ้านำทางเสมอมา ในวันนี้พ่อไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว ลูกก็จะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ให้สมกับที่ทรงเลือกเรา ขอบคุณค่ะ ทางนี้เองต่อมาก็เป็นการแบ่งปันคติธรรมโดยทางด้านของสจธงชัย ประดับชนานุรัตน์นมัสการ ด้วยบทเพลงอธิษฐานเพื่อครอบครัวผู้ล่วงลับและฌาปนกิจพิธีตามลำดับค่ะ และนอกเหนือจากนี้เองอดีตคนรักเก่า อย่างโตโน่ ภาคิณคำวิไลศักดิ์ก็ได้มีการส่งพวงหลีดพร้อมกับเพื่อนๆของวงการบันเทิงได้ส่งพวงหลีดมาเพื่อเป็นการแสดงการไว้อาลัยกับการจากไปของคุณพ่อในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของแตงโมด้วยค่ะ